สบายดีเนาะนี่ก็เป็นรางวัลสร้างแคนดีเดนทั่วประเทศลาวเฮาที่ว่าเสียงข่วงเราสามารถญาติเอาได้ที่หนึ่งเนาะรางวัลสีรันเกบก็คือท่านบัววันอุดมสุขที่ว่าสามารถญาติแย่งเอาสร้างแคนดีเดนกวดอยู่หัว,วัฒน,นธรรมแหง่งชาติในวันที่18อันเดือน 12- 2 0 2 0ที่หอว,วัฒน,นธรรมแหง่งชาติเนาะก,ก็เป็นเอาสร้างแคนไปประกวดแต่ละแขง่งแต่ละเมือง สถาบานทั่วประเทศลาฮอรแหละเนาะแล้วพวกนี้ก็สามารถแย่ง,ยงมาได้พี่น้องเด้เป็นที่ระนึกไว้เสียงขวงเขาถือว่าสุดยอดพี่น้องเว้ยสร้างแคนดีเด่นเนาะอันนี้ก็เป็นโลเนาะสร้างแคนดีเด่นเนี่ยพี่น้องมันสร้างแคนดีเด่นมันจะมีโลประกวดสร้างแคนอันดับหนึ่งได้ประเภทที่หนึ่งาสินซาเนาะซับเสียงขวงเอาว่าประเภทที่หนึ่ง ที่ว่าดีเจออกดีเจอหลยที่ว่าได้ญาติแย่งเอาสร้างแคนดีเด่นกลับมาคืนดินแดนมองพนเสียงข่วงเนาะที่ว่าสุดยอดหลยบ่าวเสียงแคนดินมังพลก็าภาคภูมิเจอที่สุดเลยพี่น้องที่ว่าสามารถญาติแย่งเอาของขวัญหรือว่ารางวัลสร้างแคนมาให้พี่น้องทางมองพวนเราได้เบ่งได้เห็นเนาะได้สมเสยก็เป็นสำคัญแล้วเนี่ นี่ก็ใบยังยืนเนาะจิตคุณที่สร้างแขนดีเด่นถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอาฝากติดตามบ่าวเสียงแขนเด,ด่นมุมพว่อเด้อพี่น้องสืบสร้างวนันธรรมเสียงแขนลาวเฮา